มือขวาของคิม จอง-อึนผู้นำเกาหลีเหนือเดินทางถึงสหรัฐเมื่อวานและคาดว่าจะเข้าพบประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพื่อหารือเรื่องเตรียมการจัดซัมมิตรอบสองระหว่างผู้นำเกาหลีเหนือและสหรัฐ นายพลคิมยองชอลหนึ่งในที่ปรึกษาใกล้ชิดที่สุดของคิม จอง-อึนผู้นำเกาหลีเหนือพร้อมด้วยคณะเดินทางถึงกรุงวอชิงตันดีซีเมื่อวานซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือเดินทางด้วยเครื่องบินตรงไปถึงเมืองหลวงของสหรัฐโดยไม่แวะเมืองอื่นๆในสหรัฐก่อน และยังเป็นเจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือคนแรกในรอบ ยี่สิบ ปีที่พักค้างคืนในวอชิงตันดีซี คิมยองชอลมีกำหนดเข้าพบไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในวันนี้ตามเวลาสหรัฐและคาดว่าจะหารือเกี่ยวกับรายละเอียดการจัดประชุมสุดยอดรอบสองระหว่างคิม จอง-อึนผู้นำเกาหลีเหนือและประธานาธิบดีทรัมป์หลังจากนั้นเขาจะเข้าพบประธานาธิบดีทรัมป์เพื่อมอบจดหมายจากผู้นำเกาหลีเหนือ ก่อนหน้านี้คิมยองเชาเคยเยือนสหรัฐเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วเพียงสองสัปดาห์ก่อนซัมมิตรอบแรกระหว่างคิม จอง-อึนและทรัมป์ที่จัดขึ้นในสิงคโปร์ในเดือนเดียวกัน และเดิมคิมยองเชามีกำหนดพบกับไมค์ปอมเปโอที่นครนิวยอร์กในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วแต่ฝ่ายเกาหลีเหนือยกเลิกอย่างกระทันหันการเจรจาระหว่างสองฝ่ายในประเด็นการปลดนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือยังคงชะงักงัน โดยเกาหลีเหนือย้ำให้สหรัฐยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรเพื่อแลกเปลี่ยนที่เกาหลีเหนือเริ่มทำลายฐานทดสอบนิวเคลียร์ไปแล้ว จนถึงขณะนี้ทรัมป์ยังไม่เปิดเผยว่าจะจัดซัมมิตรอบสองที่ใดแต่กรุงฮานอยหรือเมืองดานังในเวียดนามถูกระบุในสื่อว่าอาจเป็นหนึ่งในตัวเลือก และนายกรัฐมนตรีเหงียนซวนฟุกของเวียดนามประกาศเมื่อวานว่าเวียดนามพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดซัมมิตระหว่างทรัมป์และคิม จอง-อึน